ดอกบาน
ปาดเอาโลดดอกบานเกาโลด
โอ้ยดอกนั่นตัวน่ะ เอาเอาเอาเนี่ยปลายมันนั่นน่ะมันมันอยู่หมองนั้นนะ
พี่น้อง อุ๋งอิงพามาเก็บเห็ดยูคาเอาเอาท่านเดียวดอกหนึ่ง
นี่ นี่ดิ
พอลูกค้าดินะ
เอานี่เดียวดอกหนึ่งนี่แม่นบ่นี่
แม่นแม่นแม่นเบิด
นี่
อุ้ยมันออกหลายอยู่อยู่นี่
เห็ดยูคาพี่น้อง
นี่นี่นี่
นั่นน่ะ
ตัวแม่น
ตึ๊ก
นี่ตัวแม่นได้เลย
อืม
บานมันเหรอ
อืมโอ้บานหมดแล้วค่ะ
นี่
ครับ
นี่นี่
โอ้นี่นะ
โอ้ยหลายพี่พี่ดอกนึงอยู่พี่พี่นี่อยู่พี่เห็นไหมพี่
นี่บานมันเหรอ
แม่นพี่ไหม
บานหมดแล้วเหรอ
พี่ไหม
อืม
อืมเอาเลยนั่นน่ะ
ตึ๊บอันนี้ก็แม่นได้เนอนนี่แถม
เป็นหมูดอก
เออแม่นจะบ่
นี่แหละเฮาเฮาก็เอาที่ละไปแกง
ตึ๊บเห็ดอยู่ค่ะพี่น้อง เย้ ได้เห็ดแล้ว
เอาดอกบานคือบ่เอานี่คือกับแม่น
ปาดเจอแล้วเจอแล้วตกใจเลยตกใจเลย
เอาก็ได้สองดอกสามดอกเลยเด้อ
เจอไหมอุ้ย เป็นหมูเป็นหมู
นี่
อุ้ย
ได้บ่
ตึ๊กตึ๊กตึ๊กไทยไทยไทยเดี๋ยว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 อุ้ย
นี่มันมีอยู่ตลอด
ยุงมาไรเนี่ย
อุ้ย อุ้ย
แล้วก็ยังสี่แหละเข้ามาหาเห็ด
เก็บเอาให้เนี่ยนี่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 
บ่บ่ดอกบ่ดอกเถาแล้วเอาตัวดอกบ่เถาเอาเอาดอก่เออนั่นนั่นแหละเอาปลามา
นี่ นี ป้าดผู้ไม่เก็บเห็ดนะโอ้
ฮึบ โอ้หักนี่นี่นี่โยโยมันดอกนี่
โอ้สวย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 ไหน
นี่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 มันกำลังขึ้นนี่อยู่คา
นี่
นี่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 
อ้าวโอ้สวยสวย
มื้ออื่นมันยังสิออกหลายมันก็บ่หกเท่าไหร่เด้อล่ะ
ฮึบ ปาดกระบอกหกดอกแต่ว่ายุงเยอะมากเลยค่ะทุกคน
ยงยงยง
ยุงเยอะค่ะ
เก็บเห็ดเด้อพี่เด้อพี่น้องเอ้ย
อุ้ยคือสวยแท้ดอกนี่อืม
พี่เห็ดเอ้ ยเห็นหน้ามุมเด้อเห็นหน้ามุม
โอ้สวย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 
พี่ เห็นหน้ามุมเด้อพี่
อู้เพียได้แปะเครื่องคู่แล้ว
ใส่ไปอีกแล้ว
อู้อันนี้เห็ดเหลือเพื่อนดอกนี่ <laughs> ผู้เฒ่ามาพอเห็ดเฒ่า <laughs> พี่น้องเห็นบ่เห็ดเฒ่าตึ้มเห็ดปวกค่ะ นี่เฒ่าไปโอ้ยนี่เฒ่าแล้วปอดสิวเห็ด
เฮ็ดเฮ็ดหยังนี่
เห็ดอันอยู่ค่ะ
ใส่เบิ่งดูจิ้มเบิ่งดู
นี่
ป้าดคือขางามเถอะ
ขาสวย เอาเสียไว้นี่นี่นี่เห็นบ่นี่
อืม
โอ้เปื่อยแล้วถือฝนนี่นี่นี่อุ้ย
ฝนตกใหม่ๆเด้อ
ตึ๊บ
จ้าเด้อ
ตึ๊บอุ้ยมันตึ๊บ
หันหายมีแต่ดอก
โอ้ย
กี่สวยๆ
กีน้อยๆแม่นี่แม่โอ้เสียดายแท้นี่นี่นี่เห็นบ่นี่
นี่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 
ปึ๊ด
มุมมุมๆนี่เห็ด
อือหือ
ยูคาเด้อจ้าเด้อ
สวยค่ะ
ใหม่ๆสวยๆ
โอ้ยอันนี้ห้อยผู้ใดเหยียบวะ
ตัวเห็นบ่นั่น
เออปึ๊ด
สวยมาก
อู้ สวยจังเลยค่ะ
ป้าดอ่อนซ้อนเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพี่เห็นใน
ปึ๊ด นี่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 
กระถางเพิ่น
เฮ้ยนี่
พี่
โอ้ย
จิ้มเป็นจิ้มอยู่ดอกใหม่ๆพอๆแพ่ๆอยู่
อืม นี่
อืม
นี่นี่
อืม
นี่ซ้อนกัน
นี่นี่นี่
สองอันโอ้ยนี่นี่เห็นมันจิ้มนี่
ตึ๊บ อ่ะโอ้ยคืออันจะอ่อนแท้
นี่ไข่มันนี่ไข่มัน
ไข่ลังไข่เห็ดอันยูคาเด้อ
นี่เอาไหมเอาได้นี่ปะนี่
อืมแม่แซมเหยียบ
เอ๊ะเห็ดไม่เก็บเห็ดเพียจะมันได้คักเห็ดหน้ามุม
ปา
งามให้เพีย
ด เบิ่งดูกับคุ
มาเอาไปแกงเด้อพี่เด้อน้องเอ้ยผู้ใดอยากเห็ดก็ได้
อื ม ปาดยาย
จ้ะ
มันบ่ล่ะ มันบ่
มันมันมัน
มัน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 
มันมันมันมามันคนนั้นก็ว่า
สามทุ่มสิได้กินบ่เนี่ย
มัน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 โอ้อีแหลมเนาะอี
ฮะ
เออ
แหลมว่า
สามทุ่มสิได้กินบ่
ได้กินสี่ทุ่ม
มัน มันมาจริง
สี่ทุ่มก็ตั้งกินก็ได้
ดูเชฟแซมมันบ่เชฟ
มัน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 
อืมมันอีแหลมเนาะ
มาเด้อพี่น้องเด้อมาล้างเห็ดพากันสิแกงเห็ด
อีแหลมอีแหลมว่า ว่าให้อีอันนั้น
เห็ดยูคาลิปตัส
อาจันสี
ล้างร้อนๆเด้อ
อืมบ่หลอนบ่ได้เด้ว่าติ
ใกล้กับอารมณ์ตีกัน
บ่ร้อนบ่ได้เด้เห็นหุ่งบ่นี่
หัดเด้หัดเด้บ่หลอน
เอ้ยอ่อนซอนเด้
เฮ็ดจังไหนโอ้เศร้าว่าหันเออเศร้า
อื ม เอาเอามาใส่หม้อเศร้าใส่หม้อ
เศร้าขี้ดินออก
ไปผู้ใดเขียนครับได้ไม่เห็นปะเนาะ
เฮ็ดให้มันสะเด็ดน้ำเนี่ย
ใส่รถ
มีคนยังแซมเกียง
เออ
บาตี
เออนั่นแหละเออ
บึ๊บอืม